Welcome to Thai Town!
ร้านของเราเป็นร้านขายชานมไข่มุกที่มีต้นตำรับแท้ๆมาจากไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นใบชา ท็อปปิ้ง ingredient ต่างๆ รวมถึงชาไข่มุกของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ Ding Tea Hollywood นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ไทยทาวน์ค่ะพลาซ่าเดียวกับบ้านขนมไทยที่มาเปิดร้านดิงทีที่ไทยทาวน์นะคะ เพราะว่าไม่เห็นร้านชามุกที่ไหนเขาแบบว่าอร่อยแล้วก็กลมกล่อมแบบของดิงทีมาก่อน คือเป็นคนชอบทานชาไข่มุกอยู่แล้ว แล้วก็ เวลาไปกินตามที่ต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบของดิงทีนะ คือมันอร่อยทุกอย่าง เราก็เลยอยากจะมีร้าน ชานมไข่มุกที่อร่อยอร่อยเข้ามาเปิดในไทยทาวน์เพื่อให้ทุกคนได้มาทานกันค่ะ เมนูที่ขายดีที่สุดของที่นี่นะคะก็คือ Signature Milk Tea แต่ว่าเมนูที่อยากจะแนะนำเนี่ยค่ะก็คือMonster Bobo เพราะว่า ไม่มีคาเฟอีน คือเขาจะมีความละมุนแบบ หวานแต่ไม่หวานแสบคอ คือกินได้ทุกเพศทุกวัย แต่ว่าสำหรับคนที่มานะคะ เขาไม่รู้จะ สั่งอะไรหรือดื่มอะไร เราก็จะมีเมนู top 10 drink ที่สดชื่นสดชื่นนะคะ ก็จะเป็น Passion Fruit นะคะที่อร่อย อย่างป้าเนี่ยไปลองกิน Passion Fruit หลายที่แล้ว คือไม่มีที่ไหนที่แบบอร่อยสดชื่น แล้วก็เป็น Passion Fruit ที่ มันมีความเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็แบบหอมสดชื่นเหมือนกับแบบสดๆ กินที่ไทยเลยค่ะ คือเมื่อก่อนนะคะก็จะมีคนชอบมา hang out เป็นแบบบางคนมาอ่านหนังสือมาทำการบ้าน แต่ตอนนี้คือด้วยโควิดนะคะ เราก็ไม่มี นั่งข้างในตอนนี้ก็จะมีแต่แบบ Grab and go แต่ว่าเราทางร้านนะคะก็จะมีการตกแต่งร้านตามเทศกาลต่างๆ นอกจากเขาจะได้ดื่ม drink ที่อร่อยๆ เขายังได้ถ่ายรูป แล้วก็เอาไปโพสต์ใน Instagram หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ ค่ะก็เข้าใจนะคะว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยจะเจอปัญหา คนเราก็ต้องเจอกับสถานการณ์ตึงเครียด บางทีเราลองมาหาอะไรหวานๆ สดชื่นสดชื่น ดื่มกัน ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ วัคซีนมาแล้ว เดี๋ยวฝ้ายเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ที่อยู่ของร้านนะคะ 5265 Hollywood Boulevard ตั้งอยู่ที่ไทยทาวน์พลาซ่าเดียวกับบ้านขนมไทย ลูกค้านะคะสามารถสั่งผ่านได้ที่ Postmate DoorDash Grubhub หรือว่าโทรเข้ามาสั่งที่ร้านเราได้นะคะ เบอร์ 323 848 4374 ค่ะ